มื้อค่ำวันนี้เราจะกิน รถไอติม มื้อค่ำวันนี้เราจะกินกระดูกไก่ กระดูกไก่นะคะ โอ้ เด็กไปซื้อไอติมข้างนอก รถไอติมจะมาเป็นรถแบบนี้แล้วนะอันนี้คือพนักงานขายนะคะ ลุงถือกระเป๋าตังค์ไป แล้วก็วิ่งไปดู จะซื้อแบบไหน เดี๋ยวป้าโมนาไปเดินดูก่อนนะ พาไปเดินดูทุกคน พอเราเดินไปเขาจะซื้อเปล่าไม่รู้ รองเท้าเดินนอกบ้านแอบอยู่ตรงนี้ ไอ้รถไอติม เยี่ยมมาอีส Nej, jeg ikke se. Hej!
Jeg var lige her engang.
Wow.
Var det det hele?
Ja.
Perfekt. Så skal jeg bede om 147. Ja.
Nå, de er. Nej, jeg bare kigge dig, hva'?
Nå, ja.
<laughs> Nej, jeg bare kigge dig. เนาะอันนี้สำหรับที่เก็บตังค์ไอติมก็มาเป็นแบบรถแบบนี้เลยทุกคนดูสิ โอ้ โห
Jeg har ikke nogen 50'er tilbage. Jeg har kun lige
เราเป็นแบบไหนเขาก็จะมีตู้ใครตู้มันนะคะ
mønter.
Ja, nu giver mig mønter.
ขายไอติมอ่ะ อันนี้เป็นแบบกล่อง แบบแท่งก็คงจะอยู่แบบตรงนี้ แต่ละช่องวางต่างกันนะคะ
Nej, du får 53, du får lige 54, det er det, du skal have 53. Så når du får 54 i stedet for. Vil du have en kvittering med?
Nej, nej.
Det er bare i orden.
Bagefter du bare står her, bagefter hun kan køre.
Ja, ja.
Du har ikke is mere.
Nej. Tak skal du have.
Ja, selv tak, og god søndag.
Lige måde.
Tak i lige måde. Hej hej. Bing, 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 bing. Kan du ging, ging mere? ข้างบนนะคะ นะ <laughs> ไปแล้วรถไอติม เขาจะมีขายตามหมู่บ้านนะคะ ขายถึงหน้าบ้านเลยทุกคน